สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านบ้านหนองไทรหมู่ที่1ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบประจำปี 2562 ห่างจากที่ว่าการอำเภอพุนพินแค่ 5 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสิ่งแรกที่เรามาถึงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่ที่1ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินนะคะสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเราทุกคนค่ะก็คือหลวงพ่อขำค่ะ หลวงพ่อขำรัตโนเดี๋ยวเราไปนมัสการท่านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผลไม้และก็สิ่งต่างๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ ซอยนี้ค่ะ ต้นมะขามยาวตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยนู่นพิเศษ2ชั้นนะคะต้นมะขามด้านนอกชะอมด้านในค่ะเก็บได้ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเราไปเก็บมะขามกันค่ะ เรามีครัวเรือนต้นแบบ ที่เป็นตัวอย่างนะคะเราไปทักทายกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณนา สวัสดีค่ะนี่มาเก็บมะขามยอดมะขามกันนะคะขออนุญาตคุณนาด้วย
ได้เรียกพวกใหญ่ได้
อันนี้นอกจากเก็บทานแล้วเก็บขายนี่รายได้โอเคไหมคะดีไหม ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูค่ะจากยอดมะขามอ่อน แล้วค่ะจุดการเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดไข่ของคุณกนิกาหอมชื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่กันเลยค่ะ
ไปเมื่อเช้าไม่ได้
เยอะมากเลยนะคะ
จ้า
ในแต่ละเช้านี่เช้าหนึ่งได้
11 ลูกวันนี้ยังไม่ได้ 9
11 ลูก คิดเป็นเงินวัดเช้าละ
55 บาท
55 บาทเดือนหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะคะ
ใช่
ได้ค่ากับข้าวนะคะเล็กๆน้อยๆ
ใช่ ใช่
มาถึงครัวเรือนต้นแบบการคัดแยกขยะแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่เขากันเลยนะคะ พี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ชื่อ
วาสนาที่ตะเชือค่ะ
พี่วาสนาคัดแยกขยะนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
หลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เวลาได้ขยะเยอะๆนี่เราก็ขายได้
ก็มาซื้อเองค่ะ
อ๋อเขามาซื้อเองถึงบ้าน
ค่ะโล10 บาท
โอ้โล10 บาทเยอะอยู่นะคะ ถึงแล้วค่ะจุดการเรียนรู้แบบเกษตรผสมผสานของคุณประยุทธ์อิ่มใจดีนะคะได้ยินเสียงตัดหญ้าอยู่ไกลๆตอนนี้ค่ะดูเลยโอ้ต้นไม้เยอะมากมีหลายอย่างได้ยินเสียงคุณประยุทธ์ตัดหญ้าอยู่ไกลๆเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ พี่เขากันเลยนะคะตามมาค่ะ
ไม่มี ส้มโอ
ส้มโอ
คือสวนโบราณอ่ะ
สวนโบราณก็คือปลูกอะไรได้ก็ที่ปลูกได้ก็ปลูกหมดเลยมาแล้วค่ะ
ปลูกหมดเลยปลูกหมดเลย
คุณแม่บ้านของพี่เล็กนะคะสวัสดีค่ะ เอาขอช่วย
ห วนภาษาจีน
พี่อวนดารุณีนะคะไปขายผัก ก็คือพริกมาที่ตลาด
พริก
วันนี้ได้กี่กิโลคะ
วันนี้ได้3 กิโล
3 กิโลเป็นเงิน
ฟักด้วย
ค่ะ
300
300 ค่ะและอีกจุดหนึ่งค่ะ จุดการเรียนรู้พืชผักสวนครัวของคุณพ่อเดชานินสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ พืชผักสวนครัวที่สวนของคุณพ่อเดชาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง พื้นที่ก็ไม่เยอะมากนะคะ ก็มีปลูกทั้งลงกระถางแล้วก็ไม่ลงกระถาง เล็กๆจริง ๆนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า ขายได้ทุกอย่างเลย ที่สวนพืชผักสวนครัวนะคะ มีคอกไก่เล็ก ๆ ไว้อย่างนี้ แต่ว่ามีผลผลิตนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไข่ แล้วเราไปทำไข่เจียวกันค่ะ ตามและวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ที่เราพาคุณมาชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่1ตำบลหนองไทรอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เราเก็บมาจากแต่ละบ้านที่เราไป มาตั้งแต่เช้านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมนูมื้อเที่ยงวันนี้ค่ะ ต้มส้มปลากับยอดมะขาม ได้แล้วค่ะ เมนูต่อไปเป็นปลาเปรี้ยวทอดค่ะ เมนูต่อไปค่ะกล้วยเล็บมือนางชุบแป้งทอดกรอบค่ะ เราไปทำกันเลย เสร็จแล้วจ้ากล้วยเล็บมือนางชุบแป้งทอด เรามาทานกับน้ำพริกกะปิกันนะคะ3เสร็จแล้วค่ะ เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะคะที่ทำกันมา เมนูพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่น บ้านหนองไทรเย้
ผมมั่นใจว่า หมู่บ้านหนองไทร มีวิกฤต6 เดือน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองไทรอยู่ได้ครับ
ถึงแล้วค่ะจุดการเรียนรู้การทำบัญชีครัวเรือนของคุณพี่นายนาสุขศรีค่ะ
<laughs> มันดีตรงเราเองเราได้รู้ว่าเราใช้ได้ไปมั่งต่อเดือนซึ่งอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าพอเราเห็นว่ามันเยอะไปแล้วเราก็ลดค่าใช้จ่ายในส่วนนั้น ค่ะ
ค่ะและเราก็มาถึงอีกจุดการเรียนรู้หนึ่งนะคะการเรียนรู้ของการทำกาละแมหรือว่าภาษาใต้เรียกว่ายาหนมนะคะเป็นของคุณพี่ประพันธ์อินทชาติผ่านไปค่ะกาละแมก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ เหนียวนุ่มหอมหวานต้องกะละแมหมู่หนึ่งตำบลหนองไทรค่ะเศรษฐกิจพอเพียง ถึงแล้วค่ะพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือใบกระท่อมค่ะเรามารู้จักเจ้าของสวนกันเลยค่ะ ว้าวสวัสดีค่ะพี่พัชรีเพชรสถิตค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะเก็บทุกเช้าไหมคะนี่
ดีค่ะดีค่ะ เก็บ2 วัน 3 วันเก็บครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งหนึ่งได้กี่กิโลคะ
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เราจะสะดวกเก็บเยอะเก็บน้อยวันหนึ่งก็ประมาณ7 โล10 โล10 กว่าโลอะค่ะ
ค่ะและนี่เราก็มาถึงจุดการเรียนรู้ของคุณพี่สมคิดเจียวกกนะคะเรื่องพืชใบกระท่อมค่ะในแต่ละวันนี้มีชาวบ้านมาขายใบกระท่อมให้กับคุณพี่นี่ประมาณวันละกี่กิโลได้คะ
วันหนึ่งเป็นตันตันกว่า
วูวันหนึ่งเป็นตันตันกว่า
พัน ครับ
ราย ขออนุญาตนะคะเม็ดเงินที่ได้กระจายให้กับชาวบ้านในแต่ละวันนี้ประมาณกี่บาทได้คะ
วันหนึ่งก็ประมาณ 5-6 หมื่นบาท
5-6 หมื่นบาท
รับซื้อใบนะ
ค่ะรับซื้อใบวันหนึ่ง 5-6 หมื่นบาท 5-6 หมื่นบาทต่อวันนะคะลองคูณ30 บาท30 วันไปดูนะคะว่าจะเป็นจำนวนเม็ดเงินเท่าไหร่ที่ทางโรงเรือนของคุณพี่สมคิดนะคะได้กระจายรายได้ให้กับเศรษฐกิจชุมชน ถึงแล้วค่ะจุดการเรียนรู้ไร่นาสวนผสมของคุณพี่กฤษณพงษ์สังเทพเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของสวนกันเลยค่ะ มาค่ะเจอเจ้าของสวนแล้วไปพบกันกับพี่ดำเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะคะพี่กฤษณพงษ์หรือว่าเรียกเล่นๆว่าชื่อพี่ดำนะคะขออนุญาตว้าวสวนสวยมากเลย
ครับผม
ค่ะเราเดินชมสวนไปแล้วก็ขออนุญาตสอบถามพี่ดำไปเรื่อยๆเลยที่นี่ประมาณกี่ไร่คะที่ทำไร่นาสวนผสม
ครับ ตรงนี้ประมาณที่แปลงนี้4 ไร่
ค่ะ4 ไร่แต่ก็ปลูกพืชไว้เยอะมากเลยนะคะ
อืม อืมครับพร้าว
มะพร้าว
มีหมาก
หมาก
มีกระท่อม
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงปลา
ค่ะ เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นี่ก็คือให้ชาวบ้านที่อื่นตำบลอื่นจังหวัดอื่นมาเที่ยว
ครับได้ได้
แล้วก็คิดว่าคนที่มาดูงานในสวนของเราเนี่ยจะได้อะไรไปบ้างคะ
ก็ได้ความรู้หลายๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เหมือนกับเกิดแรงบันดาลใจนะคะว่า
ใช่ฮะ
ที่พี่ดำว่า
อืม
ใกล้จะเกษียณแล้วเราทำสวนสัก
อืม
นะที่เล็กๆ
เอาค่ะผักสนนกินได้ค่ะชาวบ้านหนองไทรสามารถมาตัดไปทำประกอบอาหารได้ทุกครัวเรือนนะคะ ถ้าจัดไปค่ายต้องขออนุญาต กรรมการหรือว่าท่านผู้ใหญ่ในหมู่บ้านค่ะ การดูแลค่ะคือถ้าว่าอยู่หน้าบ้านใครก็ คนนั้นรับผิดชอบไป หรือว่าระวัง ทำกิจกรรมหมู่บ้านได้ก็ไอ มาช่วยกันค่ะ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง
โอเค เออ